สวัสดีครับผม OhmYakLao ที่ไม่ใช่ OhmYakLao และก็ไม่ใช่ OhmYakLao สวัสดีทุกคนครับผม OhmYakLao แพ้ใช่นะผม OhmYakLao นะครับวันนี้เรากลับมากับรายการควันหลงหลังสังเวียนนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปไฟท์ที่อายุ ไฟท์ที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นไฟท์ของก้องธรณีปะทะกับน้องโอหรือไฟท์ของ หัวแดงคาเนโร่นะครับที่ป้องกันแชมป์ Undisputed ได้หรือว่าจะเป็นไฟท์ที่ไลกาเซียแพ้คะแนนให้กับเดอะกรัวโรเมโรนะครับ เนี่ย ผมเสียดายมากนะ คือกาเซียเนี่ยโห ผมแบบมั่นใจมากนะว่ากาเซียจะมาแน่นอนนะครับแต่ว่า แพ้กับโรเมโรนะครับ ถ้าท่านใดที่ก่อนที่จะไปรายการครับท่านใดที่สนใจกับเข็มขัดแชมป์โลก4สถาบันนะครับไม่ว่าจะเป็น WBC WBA IBF WBO หรือเข็มขัดมวยปล้ำ WWE ก็มีนะครับก็ทักไปที่แฟนเพจ FTC Belt Champion ได้นะครับทุกคนครับก็ทักไปที่เพจแล้วบอกว่ามาจากช่องผมเนี่ยช่อง OhmYakLao เนี่ยลดไปเลย500 บาทนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะเข็มขัดสวยงามจริงๆนะครับดูนี่ นะครับ
คุณประสบปัญหาเวลาดูอนิเมะเลือกก้าวแรกสู่สังเวียนหรือดูมวยสากลไฟต์ต่างๆหรือไม่ และอยากมีเข็มขัดแชมป์โลกไว้สะสมหรือตั้งโชว์ นี่เลย FTC Belt Champion ที่นี่จะทำให้คุณกลายเป็นคนพิเศษ ลูกค้าสามารถนำรูปตัวเองลงในเข็มขัดแชมป์โลกได้ หรือลูกค้าท่านใดที่จัดมวยและอยากสร้างเข็มขัดของตัวเองไว้ เพียงทักส่งไว้ราคาดี ถ้าบอกว่ามาจากช่อง OhmYakLao ลดไปเลย 500 บาท อยากได้แชมป์โลกเพียง ทัก Facebook FTC Belt Champion
มาเริ่มกันที่ไฟต์แรกนะครับระหว่างศึกระหว่างก้องธรณีกับน้องโอนะครับไฟต์ที่2นะครับเป็นไฟต์ rematch นะครับในศึก ONE Fight Night นะครับที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์ตอนเช้าที่ผ่านมานะครับผมก็มีโอกาสได้ดูไฟต์เต็มนะครับก็ ไฟต์นี้เนี่ยผมว่าน้องโอนี่โห สุดยอดจริงๆนะครับผมว่าพี่น้องโอเนี่ยสุดยอดจริงๆคือเขามาวันนี้ไฟต์เนี่ยคือ footwork เขาสุดยอดมากตอนผมดูเลยเชี่ยโคตรตื่นเต้นอ่ะคือ footwork เขาโคตรเร็วอะแล้วการ์ดแกสูงมากเว้ย แล้วแบบโอ้โหแบบ คือการ์ดแกสูงอ่ะแล้วจังหวะแบบ คือกล้องก็โดนแบบคือน้องโอก็เตะอัดเตะอัดเข้าไปโอ้โหแบบกล้องแทบไม่ได้เดินนะครับกล้องเนี่ยต้องแบบถอยรับหมัดถอยรับหมัดแล้ววันนี้รู้สึกว่าก้องธรณีเนี่ยจะช้านะครับจะช้านะครับน้องโอก็โอ้โห footwork เร็วมากนะครับน้องโอก็ไล่เตะไล่อัดไล่บี้โอ้โหแบบ เตะเข้าโอ้โหแบบจน คือกล้องธรณีเนี่ยแทบจะไม่โอ้โหเรียกได้ว่าแทบจะออกหมัดไม่ได้เลยครับเพราะว่าโดนเตะเข้าเตะเข้าโอ้โหแบบ คือวันนี้น้องโอทำการบ้านมาดีมากๆนะครับ คือไฟเนี่ยกล้องช้ามากแล้วก็ พี่น้องโอเนี่ยมาเร็วมากนะครับ footwork ไล่บี้ไล่อัดตั้งแต่ต้นยกหนึ่งนะครับแต่ว่ายกสองเนี่ยก็มีจังหวะที่แกพลาดนะครับไปโดนก้องธรณีเนี่ยเกือบโดนนับนะคือโหเสาหมัดปังปังปังเข้าไปเนี่ยเกือบโดนนับเหมือนกันนะครับสำหรับพี่น้องโอเนี่ย คือก้องธรณีเนี่ยไฟเนี่ยคือ โดนเตะอะโดนเตะปังเตะปังเนี่ย คือแบบ แทบจะสู้ไม่ได้นะครับถ้าไม่มีจังหวะนับนั้นเนี่ยแทบจะ ที่จะขาดลอยเลยนะแต่ว่าผมก็เอา น้องโอเนี่ยประสบการณ์ดีจริงๆนะครับผมก็เอาใจช่วยก้องธรณีนะครับผมว่าไฟหน้าน่าจะแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับเพิ่มจังหวะเขาต้องมี footwork ที่เร็วกว่านี้นะครับสำหรับก้องธรณีนะครับ แล้วไฟต์ต่อมานะครับกาเซียแพ้คะแนนให้กับเดอะกรัวโรเมโร แพ้เฉยผมทายว่าจะชนะแต่ว่าแพ้นะครับ โรเมโรที่เธอรอนะครับอันนี้มันล่อเธอแล้วนะฮะแบบกาเซียนะครับไฟต์นี้เนี่ยกาเซียแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับไฟต์ที่ผมแปลกตามากสำหรับกาเซียเนี่ย ไฟต์ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ คือการแก้เกมของฝั่งโค้ชเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ โรเมโรเนี่ยคือไฟต์เนี่ยมาสุดยอดจริงๆนะครับแถมยังเนี่ยไปโดนนับในยกที่2นะครับกาเซียเนี่ยโดนโรเมโรนับในยกที่2นะครับ คือแบบไปโดนหมัดฮุกซ้ายปั้งเข้าคางพอดีครับเข้าคางตรงเนี้ย กาเซียก็ลงไปนับเลยนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของโรเมโรเนี่ยต้องชื่นชมนะครับไฟต์นี้เนี่ยแก้เกมมาจริงๆนะผมบอกแล้วในคลิปที่ผมก่อนไฟต์ที่ผมคุยเนี่ยก็คือ ทางด้านของโรเมโรเนี่ยต้องมีอะไรแน่ๆสำหรับผมแต่ คือไม่คิดว่ากาเซียเนี่ยจะสู้ไม่ได้ขนาดนี้นะครับต้องชื่นชมฝั่งโรเมโรนะที่แก้เกมแล้วก็ฝึกมาดีมากๆนะครับ สำหรับไฟต์นี้ก็คือ เรียกได้ว่า กาเซียเนี่ยไม่ได้ต่อยมา1 ปีนะครับเพราะว่าโดนแบนจากกฎโดมเนาะก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับกาเซียนะครับก็แต่ก็ต้องชื่นชมโรเมโรด้วยนะครับที่วันนี้สุดยอดมากครับฝึกมาดีคุณเก่งมากครับไฟต์นี้แก้เกมได้สุดยอดถึงว่าไฟต์จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคุณสุดยอดจริงๆนะครับ และไฟต์ต่อมาครับคาเนโร อัลวาเรสครับป้องกันแชมป์ Undisputed กับอะไรเนี่ยชาคูนะครับชาคูครับชื่อเหมือนขนมนะครับ ก็เหมือนจริงๆอ่ะชื่อแม่งก็ขนมมาเฮียไฟต์นี้ก็ขนมอ่ะบอกตรงๆนะครับคือไฟต์เนี่ยชาคูเนี่ยมาหนีอย่างเดียวมาเพื่อต่อยครบยกอ่ะคือแบบผมไปดูไฟต์เนี่ยโอ้โหแบบถอย คาเนโรก็ไล่อัดไล่บี้ตั้งแต่ยก1ถึงยก12อ่ะวันนี้ชื่นชมคาเนโรนะครับต่อยเต็มที่ของแกแล้วนะครับแต่ชาคูเนี่ยแม่งเดินหนีอย่างเดียวนะมาเพื่อเดินหนีนะเดินหนีเดินหนี ขนาด คาเล็กเข้าปอดเนี่ยยังบอกว่าชาคูแม่งมาต่อยเพื่อแค่ครบยก12ยกแค่นั้นแหละไม่ทำอะไรเลยนะครับ แต่ ไฟนี้นะครับโหแบบคาเนโรก็เดินอัดไล่บี้ไล่บี้ตั้งแต่ยก1ยันยก12ไม่มีอะไรเลยครับไฟนี้นี่แค่นี้นะครับคาเนโรไล่อัดแล้วชาคูไม่ก็เดินหนีเดินหนีถอยหนีถอยหนีถ้าไม่มีเนี่ยเชือกของเวทีนะแม่งออกนู่นแล้ว สะพานอะไรน่ะออกนี่แล้วต่อยที่เวทีเนี่ยมึงออกสนามไปแล้วนะครับเดินถอยเดินถอยอย่างเดียวนะครับ จบไฟต์นี้นะครับ แล้วก็วันที่ 12 กันยาเนี่ยก็คาเรนคอฟอร์ดเนี่ยมัน face off มันน่า face มาเจอประจันหน้ากับคาเนโลบนเวทีนะครับหลังที่จากคาเนโลชนะได้เสร็จแล้วก็มีการประกาศว่าจะเจอกันในวันที่ 12 กันยานะครับ ก็ไม่รู้ว่าสนามไหนนะแต่เป็นวันที่ 12 กันยานะครับ คาเรนคราวฟอร์ดปะทะกับหัวแดงคาเนโลอัลวาเรสนะครับ ก็เป็นไฟต์ที่น่าดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ก็ ข่าวอาจจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็ต้องขอโทษทีนะครับ ก็คือจะมีไฟต์เนี่ยสามไฟต์นี้ก็แล้วก็จะมีนาโอยะที่จะต่อยเช้าวันจันทร์นะครับ แต่วันนี้ผมทำวันอาทิตย์เนาะก็อาจจะไม่มาคุยอะไรก็ได้แต่ว่าผมฟันธงว่านาโอยะยังไงมันก็เอาชนะได้อยู่แล้วนะ นาโอยะก็ชนะได้อยู่แล้วนะครับ ก็ นะครับ แต่ถ้าข่าวสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะครับสำหรับใครที่สนใจเข็มขัดแชมป์โลกก็ติดตามไปที่ FTC Belt Champion นะครับที่เพจ Facebook นะ แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง OhmYakLao นะครับลดเลย 500 บาทนะฮะกดติดตามกดไลค์นะครับ คนดูเยอะมากนะครับ ต้องขอขอบคุณมาก หลักพันหลักร้อยก็ขอบคุณมากครับ ผมมาได้เท่านี้ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ ก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ เพราะว่ายอดดูกับยอดติดตามเนี่ยมันห่างกันมากนะครับ ก็วันนี้ครับสวัสดีครับทุกคน